ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมปองแล้วก็ช่อง OnePong นะครับ คลิปนี้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก ตอนที่ เจ็ดสิบห้า กันนะครับ เริ่มจากตัวอันดับค่าพลังก่อน ผมได้มีการปรับทีมอะไรนิดหน่อยแล้วพลังมันก็เลยเป็น หกสิบเจ็ดจุดหก ล้านนะครับ แต่ตอนนี้ผมปรับมาเนี่ยพลังผมไม่น่าจะขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว ตอนนี้คือดันสุดมากนะครับ แล้วก็กาโร่เรานะครับ กาโร่เราตอนนี้พลัง สองสี่เก้าเก้า นะครับ เลขมันสวยดีอะ <laughs> แล้วก็เลือดตอนนี้เนี่ยก็เป็น ยี่สิบจุดสาม ล้าน แต่เหมือนเราไปปลุกยักษ์ที่หลับอยู่ ตอนนี้เขาตื่นแล้วนะครับ คุณอีซี่แมนนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับผม <laughs> น่า น่าจะหายช็อตจากการซื้อ ดี เซเว่น ไนท์ มานะครับ <laughs> ก็กาโร่เขาเนี่ยมาแล้วนะครับ เลือดเนี่ยผมตีว่า สิบหก ล้านแล้วกันนะครับ ซึ่งเลือดเนี่ยก็ใกล้ๆกับคุณมู่หลานเลย คุณมู่หลานก็ประมาณ สิบหก ซึ่ง สิบหก ล้านนี่เป็นเลือดที่เยอะนะครับ ถ้าใครจำได้ที่ผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้ ไอ้ที่เราศึกดวลอ่ะ เอ้ย เราเจอกาโร่แต่ละคนอ่ะ เลือดอ่ะ มีคนบอกว่าเฮ้ยเลือดแต่ละคนมันก็หลัก สิบ กว่าล้านอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า สิบหก ล้านนะครับ มันคือเลือดระดับตัวบั๊กในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเลยนะครับ ก็คือแก๊ง ร้อย เอ็ม อ่ะ ที่เราเจออ่ะ ที่เราเจอเนี่ย เลือดเนี่ย ไม่ ไม่ได้ถึง สิบหก ล้านกันเยอะนะ มีแค่คุณแฟชนะครับ มีแค่คุณแฟชกับคนจีนคนนั้นอ่ะ ที่เกิน แต่นอกนั้นเนี่ย เขาไม่เกิน สิบหก กันนะครับ เท่ากับว่า เฮ้ย คุณอีซี่แมน คุณมูหลาอะไรเงี้ย ก็คือตัวบั๊ก เรียกว่าตัวบั๊กเหนือตัวบั๊กนะครับ ของอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวบั๊กเซิร์ฟอื่นอ่ะ เลือดก็ยังไม่ได้ขนาด สิบหก ล้านกัน ขนาดเปิดกันมาเยอะก่อนเราขนาดนั้น อ่า อันนี้ก็น่ากลัว น่ากลัวนะครับ เลือดเราก็ตึงอยู่แหละ แต่เขาก็ตึงมากๆนะครับ ในแต่ละคนนะ ส่วนใครอยากรู้ เอ้ย ผลศึกดวลอะไรยังไงเนี่ย ที่เราค้างคาไว้ก็สามารถย้อนดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงได้นะครับ ว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ค่อนข้างลุ้นระทึก <laughs> มากๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมมาใหม่ ก็คือตัวสงครามล่าสมบัติ กิจกรรมนี้ผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับ ไม่รู้ข้อมูลด้วย และไม่รู้ต้องเสียเวลาเล่นหรือเปล่านะ ใครมีข้อมูลเนี่ยก็แชร์มาให้ผมได้นะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะมีตัว กิจกรรม กิจกรรมอันใหม่ก็คือเพิ่ม supply กลยุทธ์อัตรา rate up นะครับ จะมีฟื้นชีพห้ามขยับรักษาตื่นเต้น แล้วก็จะมีพรเหมือนเดิม เดี๋ยวอันนี้ผมซื้ออันนี้ก่อนนะครับ พรจากดาวเนี่ยมีคนเคยคอมเมนต์ถามผมไว้ว่าเอ้ยซื้อแล้วมันจะถาวรไหม คำตอบคือไม่ครับ มันจะ reset ทุกครั้งที่มีขอพรจากดาวมาเลย คือครั้งต่อครั้งเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันดีหน่อยมันก็จะได้ตั๋วต่างๆในรอบนั้น อย่างรอบนี้ได้ตั๋วอัญเชิญเทคนิค ก็ตีเป็นมูลค่า สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ ฉะนั้นผมเอานะครับ นี่ได้มาตอนนี้มี แปดสิบเอ็ด เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับ ซึ่งมันก็จะมีแพ็ค อ๋อ เหมือนเดิมเลยนี่ที่มันได้กรอบนะครับ จำเป็นไหมเนี่ยนะครับ รอบที่แล้วเราจัดไปว่าผมลืมไปแล้วอะเดี๋ยวรอบนี้นี่ผมยังไม่มั่นใจว่าเราจะเอาไหม แต่แผนเดิมตอนแรกอะผมกะว่าจะข้ามแหละนะครับ เพราะว่าเราของเออตั๋วไม่มีนะครับ จริงๆน่ะในโซนสี่อันเนี้ยที่น่าสนใจก็จะเป็นเหมือนจะเป็นห้ามขยับไหม ถ้าจำไม่ผิดขอดูก่อนนะครับ เป็นตัวห้ามขยับ ตัวนี้จะเพิ่มค่า Max เอช พี นะครับ ก็จะใช้เล่นกับกาโร่ได้ดีมาก ถ้าใครอยากจะเน้นทีมถึงเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะ แต่ถ้าใครเน้น speed คุณก็ไปรอสุดไวมานะครับ หรือแบบพวกไล่โจมตีอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยกะว่าอาจจะยังไม่รู้ว่ะ ตอนคือตั๋วผมแทบจะไม่มีเลยตอนนี้ ถ้าผมจะเอานี้คือมันเติมเยอะมาก เปลืองตังค์อะนะครับ เปลืองตังค์ก็เดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าผมเอารอบนี้นะ แล้วผมจบเลยนะ ผมก็จะแลกตัวราคาตกแต่งอันนี้ได้เป็นคนแรกนะครับ เพราะว่าคนแรกมันได้พร้อมกันทุกคนนะครับ คือถ้าคนที่เก็บสะสมอันดับหนึ่งมาทุกรอบเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีห้าสิบเท่าผมแหละนะครับ ก็จะเหลือแค่รอบนี้ก็จะมีผมว่าตัวบั๊กบางเซิร์ฟก็อาจจะได้กรอบแล้ว แต่ผมว่าโชคดีที่ถ้าโซนเซิร์ฟอื่นๆเนี่ย เขาน่าจะดวลกันเยอะ อย่างในผมสามสองแปดผมอะเวลาแข่งกันอะมันแข่งกันหลายคนนะเว้ย แต่เนี้ยเราอยู่เซิร์ฟใหม่เนี่ยเราแข่งกันไม่กี่คนเอง มันก็เลยจะผมว่า chill หน่อย ถ้าเทียบเซิร์ฟแต่เซิร์ฟเก่าเข้าใจว่าบางคนก็ไม่ได้แบบเติมอัดนะ มันคือของที่ดองไว้นานแล้ว มันก็จะยากหน่อย มันก็จะแตกต่างกันนะ ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ใหม่กับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทีมก็คือหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมได้ไปอัพโซนิกบางอย่างเพิ่มแล้วนะครับ จากตอนศึกดวลทวยเทพรอบที่แล้วเนี่ย ปัญหาของเรานะตอนนั้นคือโซนิกเราตุยก่อนที่จะได้ออก skill แล้วกลายเป็นมันไม่ได้ใช้ ulti ซึ่ง ulti มันจะมีการ buff ด้วย ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะต้องจริงจังเรื่องการปั้นโซนิกมากขึ้น ให้มันถึกขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าถ้ามันตายโดยที่ไม่ทันออก skill เนี่ย มันจะได้ไม่ได้ buff ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เราแพ้ในตอนนั้นด้วยคือโซนิกเราไม่ได้ออก แล้วก็สองคือตอนนี้ผมอัด speed โซนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกอย่างที่ผมจะทำให้ speed มันเยอะได้เนี่ย ผมโยกของกาโร่มาทำโซนิกหมดเลย ตอนนี้โซนิกเรา speed หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นี่คือมากที่สุดที่ผมทำได้นะตอนนี้ บางคนจะบางคนอาจจะพึ่งออดอ๋อว่าทำไมพี่ป้องไม่ดัน speed สู้ เพราะว่าแกงแกงร้อยล้านแกงนั้นมาพันสี่ร้อยล้านเขามีรูปภาพด้วย อย่างอันเนี้ยพันสองหกสิบใช่ไหมครับ ถ้าผมต่อรูปภาพอันนี้ได้เนี่ย ตอนนี้ผมขึ้นแล้ว แต่ยังต่อไม่เสร็จ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ามัน สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงๆ ก็น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ใช่ไหมครับ speed ผมก็จะเกือบเกือบพันสี่ พันสาม ปลายๆ แล้วก็รอเก็บนั่นเก็บนี่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถดันจากตรงนี้ได้นะครับ มันจำกัดอ่ะ มันค่อนข้างจำกัด ก็เดี๋ยวถ้าเจอกันรอบหน้านะ อาจจะมีลุ้นที่ speed เราอาจจะแซงก็ได้ เพราะผม เพราะว่าภาพตรงนี้ผมคิดว่า สักหนึ่งสัปดาห์เราน่าจะเก็บได้นะ ในการเคลียร์ภาพของสาย speed อาวุธตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำอะไรที่มันเพิ่ม speed ต่อนะครับ กลายเป็นกาโร่เราก็บางลง เพราะว่าเราเราโยกของไง ตอนนั้นเนี่ยเราที่เน้นกาโร่ถึกแล้วก็ดันกาโร่สุด เราก็ลด speed ลง ตอนนี้เราสลับมาโหมดธรรมดาผมก็ดัน speed โซนิกขึ้น แล้วกาโร่ลง เปลืองเพชรมากนะ อย่าหาทำนะ ไม่คุ้มหรอก มันเปลืองเพชรอ่ะ มันมันมัน ไอ ดี ไม่เติบโต มันแค่สลับของเฉยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายของกิจกรรมกาโร่แล้ว อย่างผมเนี่ยก็จะได้รางวัลเช็คชื่อแล้ว เฮ้ย โค้งสุดท้ายป่าวะ อ๋อ ยังไม่ดิ มันกิจกรรมมันหมด สิบสาม ก็เออ ก็โค้งสุดท้ายแหละ ตอนนี้ผม login ครบจนได้ skin กาโร่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันนะ skin กาโร่ครับ นี่ รูปขาวใช้เลย มีอัลบั้มเสื้อผ้าด้วยนะครับ อันนี้คือได้มาจากหนึ่งก็คือตรงเช็คชื่อครับ เช็คชื่อเนี่ยมันจะได้ตัว รูปภาพนะครับ นี่วันที่สามสิบได้อันหนึ่ง นอกนั้นเนี่ยจะเป็นการซื้อในร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ ห้าชั้นก็จะมีห้าอัน รวมที่แจกเป็นหนึ่งก็จะเป็นหก เราก็จะสามารถน่าจะปลดอัปเกรดได้ไหม ผมไม่ได้ใช้ระบบนี้นานมาก เพราะว่าไอดีว่าผมไม่ซื้อ skin เลยอ่ะอ๋อนี่ไงรูปร่าง figure ยืนยัน แล้วก็หลังไซเลตนะ เอช พี ตัวละครในทีมบวก สี่เปอร์เซ็นต์ หรอโหแบบนี้ใครสุลต่านจัดแบบ skin เยอะๆ นี่พื้นฐานไอดีจะแน่นมากนะครับ อันนี้เพิ่ม damage จริงตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ passive เพิ่มเติมฮีโร่นักปราบ หลังถูกฮีโร่ active โจมตีได้รับไม่ลด damage critical น่าจะลด damage ไม่ critical ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่าวะ อ่านี่คือกาโร่นะครับ ได้มาแล้วตัว skin พลังเหมือนจะเพิ่มขึ้นมาไหมเหมือนจะเพิ่มมา สี่แสนมาวะอ่าเฉพาะตัวปลดหกอันนั้นละมั้งนะครับ นี่เราได้รูปร่างมาไหมมันมีรูปร่างไหมผมอยาก โชว์อยู่นะครับ น่าจะเฟี้ยวอยู่นะ นี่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 เออรูปร่างกาโร่นะครับ กาโร่ระดับ ยู อาร์ แบบเวอร์ชันมี skin อันนี้ก็จะเป็นจากอนิเมะเลย มีธงปักหลังมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ตรง House เนี่ย นอกจากเราปลด skin ก็น่าจะมีตัวช่องมาเพิ่มใช่ไหมตรงนี้ อ่า มีฟิก รูปร่าง figure กาโร่เปลี่ยนฐาน ผมมีฐานอันนี้ได้มานะครับ พลังบวกมา หมื่นห้าพัน แล้วก็อย่าไปธรรมดา เปลี่ยนกันหน่อยนะครับ อันนี้ อันนี้ได้มา แล้วก็ตรง ตรงนี้ได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า ก็เพิ่มพลังพื้นฐานขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมีตัวกิจกรรมกาโร่ที่แบบผมอ่ะ ผมกะว่าจะไม่เล่นเพราะว่าผมแบบว่าขี้เกียจนั่งเล่นอะไรพวกนี้เยอะ แต่ว่าว่าลองดูสักหน่อยก็คือตัวกิจกรรมไล่ล่ากาโร่นะครับ ตรงกิจกรรมตรงนี้จะมีการจัดอันดับนะครับ ซึ่งโอ้โห ว่าตรงๆนะไอ้ทุกคนนอกจากผมเขาเล่นกันหมดแล้วนะครับ แบบคุณไนซ์คุงเนี่ยกดไป สองหมื่นห้าพัน คุณทาคิชิ คุณเขาคุย คุณมู่หลาน คุณโปเต้ คุณอิชิแมน คุณนายแอล คุณเซตตอนอะไรเงี้ย เล่นกันหมดเลยนะครับ มีเราเนี่ยไม่ติดอันดับเลยนะ ผมไม่ได้เล่นเลย ผมไม่รู้เล่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะลองมั่วๆดูนะ ทีมหนึ่งเนี่ยเหมือนเขาจะใช้เป็นอัศวินจักรกลแล้วก็คอโบลอส ซึ่งใน list เนี้ยผมมีตัวแค่สามตัวที่ผมเล่นตามเขาได้ มาดูทีมสองกันก่อนนะครับ ทีมสองเนี่ยเขาใช้เป็นตัวแฟชด้วงกาโร่คิงก็คือเน้น damage หลักๆเลย ดูแล้วเนี่ยทีมสองอาจจะต้องเล่นเป็นตัว damage หนักๆ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมสองผมจะลองจัดตามเขาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอา ทุกตัวไปก่อนนะครับผม ทุกตัวไปก่อนนะ เพื่อป้องกันการงงนะครับโซนนี้ก็อาจจะจำเป็นว่าวะอ่ะใส่มาก่อนนะครับ คออันนี้นะครับ ทีมสองเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับ คอจักรพรรดิเด็กจัดมาปุ๊บ แล้วก็เขาจะมีแฟลชแต่ผมไม่มีแฟลชเราจะลองเป็น Hellfire Flame ดู แล้วก็ เขาน่าจะใส่แผ่นไล่โจมตีแต่ผมไม่ได้ใส่อ่ะลองลองแบบไม่ใช่แผ่นไล่โจมตีโอ้แต่ด้วงผมอ่ะด้วงผมไม่ได้อาวุธสามราวรอบรอบการโจมตีนะจะน้อยกว่าตัว bug ในเซิร์ฟพวกแบบคุณ ไอ แอล คุณอีซี่แมนคุณโปเต้อะไรประมาณนั้น รอบโจมตีเราจะน้อยมาก ผมไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้สักเท่าไหร่ แล้วก็แต่เอ่อต้นทางเนี่ยคุณอุบะอุบะเขาใช้เป็นราชา ทะเลลึกซึ่งผมไม่มีนะครับแล้วมันเป็นตำแหน่งการไล่ ulti ฉะนั้นตำแหน่งนี้คงเป็นตำแหน่งฟรีก็คือเอาตัวอะไรก็ได้มานั่นแหละให้มันตีๆแล้วมันมี damage หน่อยฉะนั้นผมจะใส่เป็น อ่ะเกริวมาแล้วกันนะครับ เฮ้ยผมว่าเกริวเราเก็บไว้ทีมหนึ่งดีกว่า งั้นอันนี้ผมใส่เป็นโอ้โห ไม่มีตัวเลือกเลย <laughs> เอาว่าโซโซโซนิก โซนิกเพื่ออะไรวะอ่ะโซนิกอ่ะเพื่อ buff speed นะ ไม่ไม่ไม่ดีแต่มัน ไอ้มันไม่มันคนละแถวกันมาวะ เออ ทัดก็ทัดละวะอ่ะทัดก็ทัดละวะอันนี้จัดตำแหน่งค่ายรบนะครับผมจัดแบบแถว หน้าหน้ายาวๆนะ อ๋อ ผมจะให้ลงเป็นกาโร่กับด้วงนะครับฉะนั้นผมต้องใช้เป็น จุดๆอย่างนี้อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ย้ายไปสองอันบน ไม่ต่างกันนะอ่ะตรงนี้มา โหกาโร่เรา speed เต่ามากเลยว่ะ แล้วก็อ่ะทีมหนึ่งนะครับทีมหนึ่งเนี่ยคุณอุบาบะใช้เป็นคอโบลอสซึ่งเราไม่มีคอโบลอสคอเกริวพอได้วะอ่ะลองดูนะ คอเกริวมาแล้วก็เขาจะใช้เป็นอัศวินเน้นตุยเกิดตุยเกิดเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ผมเนื่องจากผมไม่มีตัวอื่นนอกจากนี้ก็คงเป็นตัวนี้ แล้วก็โอ้ยพี่กอสซ้ำแล้วก็ลูกพี่โซนิกนะครับ มาโซนิกอยู่แถวแรกไปเลย ผมควรจะให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางวะน่าจะโดนกาโร่ซัดบ่อย แล้วก็โซนิกอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ เกลวิน น่าจะไม่มีอะไรไหม แล้วก็ตั้งค่าค่ายรบเดี๋ยวเราจะให้ลงเป็นตัว สองตัวล่างคือพิกกอตนะครับ ต้องเป็นอันนี้เนาะพิกกอตอันนี้ โอเค น่าจะใช้เป็นทีมประมาณนี้นะครับ โกคิสึจะอ่ะลองดูก่อนผมก็ไม่เคยผมปกติผมข้ามตลอดไม่เคยมานั่งดู พี วี พี เหมือนกัน อ่ะลองดูนะครับ เป้าผมก็ไม่รู้ damage นะครับลองดูลองดู อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้ออกกันตี พี่ดำไม่น่าจะต้อง อ่ะแล้วก็พี่กาโร่เขาจะอ่ะโซนิกเราได้ปูดก่อนนะครับ เพราะผมต้องไปเพิ่มของให้มาเพราะผมไม่อยากสลับของแล้วเปลืองเพชรอ่ะ เออรางวัลเราไม่ได้เน้นอ่ะผมไม่ได้อยากเน้นรางวัลอะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วก็โซนิกไปนะครับไม่ใช่โซนิกอัศวินปราบไปแปดสิบสองล้านนะครับแล้วก็พี่ก๊อตง่ำไปนะครับง่ำไป ปึ๊บปึ๊บสิบสามล้านนะครับยังเบาๆอยู่ แล้วก็พี่กาโร่ซื้อมาโอ้โหโอ้โหหมดดงปะเนี่ย โอ้ย skill แม่งเป็นสีฟ้าโคตรสวยเลยว่ะ เฮ้ยวันนี้กาโร่เราใส่นั้นก็ได้ skin อย่างนั้นดิเฮ้ยขอดูหน่อยดิอันนี้พี่เกวินทำ damage ไปชำนาญบุคยีไปนะครับแล้วก็เกลกันซุป buff กระนำนะครับไม่มีอาวุธสามโอ้ buff แค่แถวมันเองเฮ้ยแต่เกวินเราติดโล่เลยว่ะ นี่ ผมว่าปล่อยตายเยอะๆไม่น่าน่าจะเป็นไม่น่าเป็นไรไหมเพราะว่าอัศวินก็ควรจะตายบ่อยๆนะเพราะว่าจะได้เกิดปาดเกิดปาดเกิดปาดนะครับ นี่แล้วก็อ่ะโซนิกไปต่ออันนี้ติดมัน skill เหมือนกาโร่ธรรมดาเลยไหมโอ้เหมือนเป๊ะเลยนี่หว่าก็โดนเข้าจริงๆเลยเด็ปึ๊บปึ๊บ โอ้อัศวินผมจะรอดอ๋ออัศวินยังรอดอยู่เว้ยแต่เรื่องมันกระปิดกระปอยมากเลยว่ะ ไอตอนกาโร่ ulti ผมแตกแน่เลยนะครับมันดู damage สะสมได้ไหม ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ ดูตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ไม่ได้นะครับโอ้อัศวินติดโล่เลยว่ะ หรือว่าผมอาจจะพลาดที่ใช้เป็นคอนี้วะคือถ้ามันหนาเกินไปมันไม่ตายมันไม่ได้ตายเกิดนะครับอัศวินมันจะแรงถ้ามันได้ตายเกิดอ่าลองดูจนจบก่อนอ่าตอนนี้เกลิวกันซุปไปแล้วนะครับ อืม แล้วก็ลูกพี่โซนิกครับปูดก่อน เข้าไปเท่าไหร่เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บสิบเจ็ดล้านนะครับ แล้วก็โซนิกไล่ ulti จากกลยุทธ์นะครับไล่กลยุทธ์ผมมีของสายอาวุธนะครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้เข้าไปหกสิบเก้าโดนต้านทานตายไหมยังไม่ตายว่ะเฮ้ยหรือว่ามัน อัศวินโลหนาไป <laughs> หรือไม่ควรใส่โล่หนามาวะ อ่ะนี่เออกาโร่ซื้อมาขออัศวินผมตายเดี๋ยวนี้ผมอยากตายตายหน่อยโอ้ยแม่งถึกชิบหายเลยอัศวินเรา อาจจะพลาด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนคอได้เปลี่ยนคอได้แล้วเปลี่ยนคอได้นะครับ ผมไม่มีคอโบลอสอ่ะใช้เป็นเลยคอ คอราชาทะเลลึกเหรอเอามาสะท้อนอะไรเงี้ย เข้าไปครับหกสิบเจ็ดล้านนะครับเข้า damage ไปก็ยังไม่ตุยนะ มันถึกอะไรขนาดนั้นนะอัศวินเรา นี่ลูกไฟลูกไฟพออยู่นะครับโอ้ยแต่ทีมสองลูกไฟจะไม่พอดิโอ้กาโร่ซื้อมาไม่รอดยังรอดอยู่นะครับ ทีมสองเออที่แท้ว่าผมควรจะเอาเกลวินไปทีมสองเอาวะเพราะจะได้ buff ลูกไฟเออลืมเรื่องลูกไฟไปเลย เออควรจะเอาเกลวินไปอยู่ทีมสองวะ อ่ะไม่เป็นไรเออดูให้มันจบก่อนนะครับ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับที่เราเล่นนะ นี่อันนี้พี่ก๊อตงับไปนะครับหนึ่ง damage โหติดหลบหลีกโหมีหลบหลีกด้วยว่ะแม่งเอ้ยไม่เข้าอุ้ยกาโร่เซิร์งมาขออัศวินผมตายเหอะอัศวินผมอยากตายมากนะครับ เออตายสักทีเกิดขึ้นมาปาดปั๊บปั๊บนี่จัดไปร้อยแปดล้านนะครับโดนโอ้โหโดนสะท้อนสะท้อนเบามากเลยอ่ะคือผมต้องให้แบบว่าทุกครั้งที่กาโร่ตีมาเซิร์งมาแล้วอัศวินเราตายอ่ะถึงจะใช้รอบตายเกิดได้ครบนะไม่งั้นรอบตายเกิดเหลือ damage มันขาดนะครับ อ่ะ อันนี้ปาดไปครับเพราะเนี่ย damage สะท้อนมันน้อยนะครับโอ้โหเก้าแสนเอง อัศวินเลือดเราต้องหลักหลักล้านอยู่อ่ะหลักล้านอยู่อ่ะถึงแม้จะตัวกิ๊กกี้ขนาดนี้นะครับ อือหือกาโร่ตีธรรมดามาเนี่ยแค่แสนนึงอ่ะ มันต้องไปลุ้นตายตอน ulti ว่ะ อาการมัน ulti กี่รอบห้ารอบไหม มันต้องเปลี่ยนคอผมว่าต้องเปลี่ยนคอแล้วคอเกลิวอาจจะไม่อาจจะถึกไปสำหรับเรานะครับ แต่โซนิกเราก็จัดหนักอยู่นะยี่สิบสามล้านนะครับ แล้วก็สวินปึ๊บปึ๊บนี่หกสิบสี่ล้าน ก็ยังไม่ตายนะครับโอ้โหถึกเหลือเกินไว้ทีมเราพี่ก๊อตพี่ก๊อตก็ยังยืนอยู่นะ พี่ก๊อตเนี่ยโดนกาโร่รอบถัดไปไม่น่าจะรอดแล้วนะครับโอ้โดนรอบนี้ก็ไม่รอดแล้ว นี่อัดกาโร่เซิร์งมาครับ skill สวยจริงๆเจ็ดล้านเจ็ดอ่าสวินตายเกิดปั๊บปั๊บร้อยห้านะครับร้อยห้าเข้าไปเก้าแสนยังไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่แล้วก็อัศวินป่าธรรมดาไปเออหกสิบแปดล้านนะครับแล้วกาโร่ตีธรรมดามาเบาๆแสนสี่ <laughs> เดี๋ยวไปคอเกียวริวออกจริงๆนะครับปึ๊บปึ๊บอือหือเจ็ดสิบแปดครับ แล้วกาโร่เซิร์งมา เซิร์งมาอัศวินมันเกิดได้กี่รอบวะหกเจ็ดรอบมันแถวๆนี้ปะ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับแล้วก็ไม่ตายว่ะเวน <laughs> ถึกเกินไปวะนะต้องไปเอาของออกวะนะเออเนี่ยเออตายแบบนี้ก็โอเคนะโอเคมันเฉียดเฉียดอยู่ แล้วก็พี่กาโร่ตีมา แล้วก็หมด turn แล้วนะครับ อันนี้ phase แรกมีโชว์ damage ไหมไม่มีโชว์ซะด้วย อันนี้แหละที่ลูกไฟอาจจะไม่พอนะครับงั้นแสดงว่า Hellfire Flame ผมไม่เอา ulti ดีกว่าทัดไม่เอา ulti ด้วย อือหืออันนี้ ผมว่าอาจจะ ulti ได้ทุกตัวนะทัดผมไม่น่ารอด รอดเฉยว่ะอ่ะ Hellfire Flame งั้นเดี๋ยว Hellfire Flame อ่ะผมจะไม่ใช้ลูกไฟ เพราะว่าเราไม่ได้เอาตัว buff ลูกไฟมานะครับ ถ้าซื้อมากี่ก็ตัวอื่นแทนไม่ได้โอ้โหเอ้ยแทนได้แทนได้เพราะสายวุ้นมีคิงอ่ะเดี๋ยวเราโยก โยกเกลวินมาอยู่ทีมนี้แล้วก็เดี๋ยวเอา เอาตัวอะไรก็ได้ไปอยู่ที่ไม่ใช่ทัดทัดมันก็มี damage เท่าไหร่อ่ะ พี่ดวงเซิร์งมาครับ เข้าไปห้าสิบสี่ล้านนะครับ แล้วก็กาโร่เราเซิร์งไปครับโอ้นี่ไง skill ฟ้าด้วยโอ้โห โคตรเท่โอ้ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วพี่คิงพี่คิง heal กับ buff มานะครับ ยังไงทีมนี้ก็ไม่ตายอยู่แล้วไหมเพราะว่าโล่มันเป็นโล่เด็กอยู่แล้วแล้วก็ชูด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 ูอะไรไม่รู้ <laughs> แต่เราไม่มีราชาทะเลนะเราก็จะขาดตรงนี้ไปโอ้ทัศมากี่โห ulti ไล่ตามสองแสนห้าสองล้านห้า เบาเบามากเลย เบามากเลย อันนี้พี่จักรพรรดิเด็กมานะครับ โอ้โหแบบนี้ตอนกาโร่มันตีปกติผมทีนึงอ่ะ มาโดนกาโร่ผมเซิร์งหนักเลยนะแต่ดูคงไม่น่าจะตายอ่ะ damage เขาไม่น่าจะขนาดแบบว่าทำถึงขั้นไร้การควบคุมได้อันนี้กาโร่เซิร์งไหมครับอือหือ จัดไปหกร้อยสี่ล้านครับ อ่า อันนี้กาโร่เขาตีเขามีเขามี skill rune ดาบด้วยนะน่ะ กาโร่ตีธรรมดาขอให้ติดต้านทานเถอะติดต้านทานมันเข้าหนักเลยนะเออติดต้านทาน นี่สองร้อยล้านนะครับสองร้อยล้าน โอเคเดี๋ยวเราข้ามเลยดีกว่าไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะยืนยาวๆจนจบ เปลี่ยนตัวอย่าเอาเกวินมา แทนเราก็จะได้เผื่อมีลูกไฟเหลือนะครับเพราะถ้าจะไม่เกี่ยวกับเกวินผมมองมองว่า damage ไม่ต่างกันหรอกแต่ในลูกไฟหนึ่งลูกมันช่วยได้เยอะนะครับ กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยโอ้ หมื่นแปดป่ะ ใช่ไหม อ้าว อ้าวผมสับโอ้ หืม หืมเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ใช่หมื่นแปดหรอผมดูผิดเหรอวะ อ่าไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวเราเปลี่ยนทีมกันสักหน่อย อันนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะถึกไป ฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มันมีตัว buff ลูกไฟอยู่แล้ว เอาด้วงมาสะท้อนขำๆไหมล่ะอ่ามาสะท้อนขำๆดูแทนตรงนี้ แล้วก็คอ คออะไรดีวะ เออ ไม่มีตัวเลือกเลยว่ะผมมีคอโบล็อกก็ไม่ได้ เอาบอมแม่งก็ถึกอีก เกโลไหม เกโล กิโลมันต้องใช้สามอ่ะไม่เป็นไร นี่ไงเราก็ไม่ต้องเอาคอล่างไง เอาแค่ เอาแค่ตัวเนี้ยสามรอบ ทุกรอบรับพลังงานสามจุดเออเอาแค่นี้พอ เราก็นี่เอาทัดออก เอาทัดออก นี่เอาทัดออกครับ เราก็เอาตัวนี้ไปใส่ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ buff speed ก็ช่างมันไปเพราะว่าเราปล่อยให้มันตีธรรมดาอยู่แล้วตัวพวกนี้ อันนี้ตัว damage สองอันบน มา ที่หนึ่งจริงวันนี้ผมไม่อยากจะตีมั่วเลยเนี่ย <laughs> เอามา นี่แหละ ผมว่าอันนี้เราปรับจูนแล้ว ปรับจูนแล้วนะครับ let's go น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ แล้วก็อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ไป ทีมแรกผ่านไปครับ ไม่โชว์ damage เนาะ มันสามหมื่นทำไมเมื่อกี้มันเหมือนมันเหมือนคูณสองป่าวะ แล้วก็เกวียนติเอ้ยเฟเฟมยูยูหยุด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  มา นี่กาโร่เซิร์ฟมาครับ ไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแค่ยี่สิบหกล้านนะครับ ข้ามจบไปเลย อืมไอเฮฟเฟมไอเฟมเฟมหยุด ออกมาลูก อันนี้คือเรามีพลัง skin ด้วยไงมาเลยอาจ damage อาจจะแรงขนาดนั้นนะครับ โหยโหลดนานนี้ damage น่าจะเวอร์วะเนี่ย ตอนนั้นมันหมื่นแปดใช่ไหม เท่าเดิม <laughs> ไม่ต่างกันเลย อะไรวะ ก็เป็นสามหมื่นหกนะครับ อะไรวะ งงเลย มันมา damage นี้มันคิดคูณสองแล้วผมไม่เข้าใจเลย หรือมันคิดเฉพาะด่านสุดท้าย เอามาช่างมันนะครับ จบแล้วนะครับ ก็ทีมผมใช้ประมาณนี้นะ อันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันรางวัลมันนิดเดียวอ่ะ คือมันแบบมันได้อันนี้มาก็จริงแต่แบบเพชรมันต่างกันไม่ค่อยเยอะ <laughs> ผมก็เลยตอนแรกไม่ได้สนใจ แต่แบบเออก็ลองลองขำๆดูเออมันก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะ กิจกรรมกาโร่เนี่ย ผมไม่รู้ว่าแต่ละเซิร์ฟอ่ะมันหมดพร้อมกันไหม แต่ยังไงก็ลองสังเกตดู เพราะว่ามันจะมีเรื่อง pass ด้วยเหมือนกัน support เนี่ยคือผมยังเคลียร์ไม่จบเลยว่ะ ผมไม่รู้ว่าคนที่กดตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วทำ quest ครบกดกันจบหรือเปล่า ถ้าผมว่ามี quest ทำไม่ครบบ้าง ไม่รู้ผมต้องใช้แบงค์ซื้อหรือเปล่านะ เพราะว่ารางวัลเลเวลเจ็ดสิบมันได้แบงค์มันได้ตั๋วดำมันก็ของดีอยู่ แต่ไม่รู้มันจะคุ้มไหมเนี่ยกับการเอาแบงค์ยัดเลเวลเนี่ย เพราะตั๋วดำหนึ่งอันมันคือตกยี่สิบสองแบงค์ใช่ไหมครับ โห หนึ่งหนึ่งแบงค์เขียวได้หนึ่งเลเวล ไม่คุ้มเลยวะเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันตั้งสองร้อยยี่สิบอะเวลละสิบแบงค์เลยเหรอ เอาไหมวะ เดี๋ยวเราดูตอนใกล้จบ โอ้โห ใช้เยอะอยู่นะ อือหือ เนี่ยผมเหลือแต่ quest อันเนี้ย แล้วก็พวกนี้มันน่าจะรีรายวันใช่ไหม อันนี้ได้อีกสอง วันหนึ่งกี่อันวะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด วันหนึ่งได้สิบสี่ใช่ไหมครับ สิบสี่ผมเหลือสามวันสิบสองก็น่าจะจบเจ็ดสิบพอดีไหม ไม่ก็เกือบเกือบอะนะครับ โอ้ไม่นึกว่ามันจะ อาจจะต้องยัดแบงค์ละมั้งวะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือผมอยากขอไอเดียหน่อย คือผมไม่รู้ว่า ตอนนี้เนี่ยผมมีกล่องที่ได้จากการเติมแพ็คในกิจกรรมเนี้ยหนึ่งร้อยสิบสามกล่อง ซึ่งมันแลกได้เป็นตั๋วไล่ล่าไม่ก็เสียมเหล็กไม่ก็การ์ดสากลเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าผมเอาไปเอาไปลงอะไร ถึงจะคุ้มสุด หรือควรกระจายลงหรือ all in ที่อะไร ผมไม่รู้เลยว่าควรจะไปที่ตรงไหน ผมไม่มีคอมเมนต์เลยเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลหาความรู้นะครับ อันนี้เนี่ยเออใครอยากมีใครมีข้อมูลอ่ะเฮ้ยคิดวิเคราะห์เสริมให้ผมหน่อยผมอยากรู้จริงๆ ผมอยากรีดให้มันคุ้มอยู่ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีเมื่อกี้ใช้มาสองกล่องเอามาคอนเทนต์ตีบอลนั้นให้ดูแหละ แต่ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องยัดออกทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ยคานิวอลผมก็เคลียร์ครบแล้วนะ อย่าลืมไปเคลียร์กิจกรรมคานิวอลไม่ว่าจะเป็นตัวอันนั้นหรืออันนี้ก็ตามนะนี่เหลือตัวอยู่ตัวอยู่เคลียร์นะครับ เคลียร์ไปก่อนอ๋อนี่ ได้มาอีกนะครับอ่ะเนี่ย เพราะว่าปกติตัวกล่องอ่ะมันเปิดได้ทรัพยากรพื้นฐานแล้วผมว่ามันก็ ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ อันนี้ลองเปิดดูสิบแปดอันเนี่ย มันก็ได้เพชรได้ตัวนั้นตัวนี้อยู่ผมกำลังคิดอยู่เออถ้าเราได้ตัวนั้นตัวนี้มาเยอะๆก็อาจจะเก็บตัวแล้วประหยัดในกิจกรรมไล่ล่าขอพรหรือเปล่า หรือไปกดต่อรูป หรือจอบมันจะรางวัลดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าตัวจอบผมก็เล่นไม่เป็นนะสารภาพเลยตัวนี้ผมเล่นมั่วนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่เลเวลเก้าสิบสี่ผมไม่เคยเปิดกล่องเอาเอาจอบเลย แล้วหรือใครมีเทคนิคจอบเลยก็แปะให้ผมได้นะ ว่าเฮ้ยพี่พี่พี่เล่นจอบพี่เอาอันนี้พี่คุ้มเลยพี่อะไรเงี้ยเออหรือผมควรจะไปเก็บชั้นเก่าๆวะย้อนไม่ได้ปะมันน่าจะย้อนไม่ได้ปะเออเอาไปนว่าคอมเมนต์หน่อยว่าใช้อะไรเปิดเออเปิดกล่องเป็นอะไรและใช้ยังไงถึงจะพี่ผมว่าพี่ใช้วันนี้พี่คุ้มแน่ ไอ ดี พี่เติบโตแน่เอามาได้เลยผมชอบอ่านมาก เรื่องเทคนิควิธีการเล่นผมชอบอ่านอ่านนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่เราลงคลิปสุดดวงทวยเทพไปก็มีคนวิเคราะห์แนะนำวิธีกันเยอะซึ่งดีนะก็เป็นประโยชน์ให้กับผมในการปรับปรุงทีมในครั้งหน้าที่เราเจอซึ่งรอบนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เกมจะกวนตีนส่งหกสี่แล้วหกสี่เจ็ดมาอีกไหมอย่านะขอร้องนรกก็พอครับครั้งเดียวพอครับอีกครั้งได้แต่ขอเว้นนานๆหน่อยขอให้มันตามตามทันหน่อยประมาณหนึ่งเพราะว่าปกติเกมวันพันเนี่ยยิ่งเล่นไปยาวอ่ะมันมันไม่ได้เติบโตเร็วเท่าช่วงแรกนะคือช่วงแรกที่เราเล่นอ่ะมันเติบโตเร็วอยู่แล้วเกมมันดันทรัพยากรปลดนั่นปลดนี่มา แต่ช่วงท้ายๆมันจะเติบโตช้ากว่า ซึ่งถ้าเทียบอัตราการเติบโตยังไงเราเซิร์ฟเราก็ต้องโตกว่าเซิร์ฟเหล่านั้นเพราะเซิร์ฟเหล่านั้นเขาแบบมาสุดแล้ว แต่เซิร์ฟเรายังมีอะไรให้เก็บกันอีกเยอะสำหรับเซิร์ฟเวอร์หกหกหกนะครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้กิจกรรมคาร์นิวัลนะครับคอมเมนต์ด้วยนะผมไม่รู้จริงๆผมก็เลยไม่กล้าแนะนำไงว่าใช้อะไรถึงคุ้มเพราะว่าอะไรผมไม่รู้ผมไม่กล้าพูด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการแนะนำแนวทางที่ผิดแล้วเดี๋ยวทำตามแล้วมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับไว้เจอในคลิปถัดไปสวัสดีครับ